และอันดับ3คุณนพเก้าเพชรป่วงค่ะ ถ้วยรางวัลยิ่งใหญ่ งดงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ
เชิญถ่ายภาพร่วมกันครับ
นอกจากพระบรมรูปแล้วนะคะยังมีพระราชลัญจกรซึ่งเป็นตราประจำพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเลยนะคะ เป็นตราประจำพระองค์แล้วก็เป็นตราประจำแผ่นดินด้วยนะคะ
ครับสำหรับปืนสั้นชาวบ้าน 25 เมตร รวมปืนมือมาสเตอร์นะครับ
หลายท่านก็จะรู้จัก
ครับ ต่อไปเชิญเจ้าหน้าที่ครับเชิญเจ้าหน้าที่
ขอเจ้าหน้าที่ช่วย โอเคค่ะ
แล้วก็ ทีมแข่งขันของนักกีฬาครับอ๋อไหวครับ สบายมากครับ
<laughs> สบายมากข้อมือแข็งแรงนะคะ
หนักกว่านี้ก็อุ้มมาแล้วครับ
ต่อไปรายการที่2ปืนสั้นชาวบ้าน 25 เมตรรวมปืนมือโปร อันดับ1คุณสวยศโถแก้วค่ะ494คะแนน อันดับ2คุณวิมลรินนายรัก491คะแนน และอันดับ3คุณพงสุวัฒน์ตะวิชัย474คะแนนค่ะ
ครับขอเชิญนักกีฬาบนแท่นเลยครับ แสดงความยินดีกับนักกีฬาด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ต่อไปเป็นรายการที่3ค่ะ
รายการที่3ปืนสั้นชาวบ้าน 25 เมตรรวมปืนมือทั่วไปนะครับมี3รางวัล อันดับที่1คุณวัชรินทร์ศรีวิชัย488คะแนนครับ อันดับที่2คุณชัยนันท์สุภราช486คะแนนครับ และอันดับที่3คุณปิยนนท์ประสงค์ศิลป์484คะแนนครับ เรียนเชิญประจำบนแท่นเลยครับ สำหรับปืนสั้นชาวบ้าน 25 เมตรรวมปืนมือทั่วไปนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับ เรียบร้อยนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่4ปืนสั้นชาวบ้าน 25 เมตร รวมปืน อาวุโส 50 ปีขึ้นไป ไอ้50 ปีนี่อาวุโสแล้วเหรอคะ ดิฉันว่ายังหนุ่มอยู่เลยนะคะเนี่ย รายการขออภัยค่ะ อันดับหนึ่งคุณณัฐวัฒน์ ครุฑชัยยัน 487 คะแนน อันดับสอง คุณโยธิน อิ่มสุขสำราญ 487 คะแนน อันดับ3คุณรักไทยอัครปัญญา 481 คะแนนค่ะ อันดับ 4 คุณสมบูรณ์จันทร์สว่างค่ะ และอันดับ 5 ร้อยตำรวจตรีสำราญหนูแก้ว 478 คะแนนค่ะ
ขอเชิญนักกีฬาขึ้นบนแท่นเลยครับ ได้ถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกนะครับ หลังจากที่ปะทะฝีมือกันมา2 วันนะครับขับเคี่ยวกันมา
คะแนนไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเท่าใดเลยนะคะ แต่นักกีฬาไทยเนี่ยน่ารักนะคะ มีความนุ่มนวลแล้วก็มีความเป็นสุภาพบุรุษสูงมาก เราจะไม่ค่อยเห็นนักกีฬาไทย มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเหมือนอย่างนักกีฬาบางชาตินะคะ
เรียบร้อยครับ รายการที่4ต่อไปเป็นรายการที่5ครับปืนสั้นชาวบ้าน15 เมตร รวมปืนมือโปรนะครับมี3รางวัล ชนะเลิศคุณธวัชชัยจันยรงค์500 คะแนน อันดับที่2คุณวัชรินทร์ศรีวิชัย500 คะแนนเช่นกันครับก็เฉือนกันที่จำนวนชุดนะครับ และอันดับที่3ครับคุณพงษ์วิวัฒน์ผานแก้ว498 คะแนนครับ
ห่างเพียง2แต้มเท่านั้นนะคะ
เป็นเชิญนักกีฬาบนแท่นถ่ายรูปครับ
ยินดีด้วยนะคะ ใน500เต็มเลยนะคะเนี่ย
เรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับ
ต่อไปรายการที่6ปืนสั้นชาวบ้าน15เมตรออโต้มือทั่วไป อันดับ1คุณธวัชชัยจันยรม500คะแนนค่ะ เมื่อสักครู่นี้ก็ได้รับรางวัลไปเหมือนกันนะคะ ได้รับทั้งมือโปรด้วยแล้วก็มือทั่วไปด้วยนะคะ อันดับ2คุณวัชรินทร์ศรีวิชัย500คะแนนค่ะ เป็นเมื่อสักครู่นี้ก็ท่านนี้เช่นกันนะคะ
เช่นเดียวกันครับ ต้องเวียนรับรางวัลแทบไม่ทันเลยครับ
เก่งจริงๆเลยนะคะ และอันดับที่3คุณวิกรานแสงอุบล497คะแนนค่ะ
ขอเชิญนักกีฬาขึ้นบนแท่นถ่ายภาพครับเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกครับ
ที่เขาว่านักกีฬามี ถ้วยเต็มบ้านเนี่ย เต็มจริงๆเลยนะคะเก่งทุกรายการเลย
เรียบร้อยนะครับ ขอขอบคุณนักกีฬาทุกท่านนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่7นะครับ รายการที่7ปืนสั้นชาวบ้าน15เมตรลูกโม่มือทั่วไปนะครับมี3รางวัล อันดับที่1คุณบุญยฤทธิ์ยาหอม500คะแนน อันดับที่2คุณวันชัยจันทร์ประสิทธิ์500คะแนนเช่นกันครับ และอันดับที่3ครับ คุณพงษ์วิวัฒน์พานแก้ว 497 คะแนนครับ เรียนเชิญบนแท่นเลยครับถ่ายภาพร่วมกันบนแท่นเลย
ปืนสั้นชาวบ้าน 15 เมตร ลูกโม่มือทั่วไปนะคะ
เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนักกีฬาทุกท่านเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะ ต่อไปรายการที่ 8 ปืนสั้นชาวบ้าน 15 เมตร 9 มม. ลำกล้องไม่เกิน 4.9 นิ้วค่ะ
มี5รางวัลนะครับ
อันดับ 1 คุณสมโภชวิสุทธิเทพ 498 คะแนนค่ะ อันดับ 2 คุณเอกสุวัฒน์เหล่าสายเชื้อ 498 คะแนน อันดับ 3 คุณพงษ์วิวัฒน์ผานแก้ว 496 คะแนนค่ะ อันดับ 4 คุณณัฐวัฒน์ ครุฑชัยยัน 496 คะแนนค่ะ และอันดับ 5 คุณดารากรโทนขุย 494 คะแนนค่ะ
ครับขอเชิญนักกีฬาขึ้นบนแท่นครับถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกครับ
นอกจาก smart แล้วนะคะวันนี้จะรู้สึกเนื้อหอมเป็นพิเศษด้วยนะคะแมลงตอมเยอะมาก <laughs> อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ยินดีด้วยนะคะ
เรียบร้อยนะครับขอบคุณนักกีฬาทุกท่านครับ ต่อไปเป็นรายการที่9นะครับ รายการที่9ปืนสั้นชาวบ้าน15เมตร9 มม.ลำกล้องไม่เกิน4นิ้วมี5รางวัลครับ อันดับ1คุณจรัญแย้มสวน500คะแนน อันดับ2คุณปิยพันธ์จันทมาศ500คะแนนครับ อันดับที่3ครับคุณอิทธิพงษ์จันยาขันติกุล500คะแนนครับ อันดับที่4คุณชาญชัยหลีดไร500คะแนนครับ และอันดับที่5ครับคุณสุภเกียรติอาจหาร500คะแนนครับ
คะแนนเท่ากันหมดทั้ง5อันดับเลยนะคะ
ครับ ทุกท่านทั้ง5ท่านเลยนะครับ500คะแนน
สูสีกันมากเลย
ครับเรียนเชิญนักกีฬาบนแท่นถ่ายภาพครับ ครับสำหรับปืนสั้นชาวบ้าน 15 เมตร 9 มม. นะครับลำกล้องไม่เกิน 4 นิ้ว
นักกีฬา ชุดนี้นะคะมี ช่างภาพ พิเศษนะคะตัวเล็กนะคะมาถ่ายภาพให้ด้วย ช่างภาพส่วนตัวนะคะ เป็นรุ่นจูเนียร์ ค่ะยินดีด้วยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่10ปืนสั้นชาวบ้าน10 เมตรรวมปืนมือโปร มี3รางวัลด้วยกันนะคะ อันดับ1คุณธวัชชัยจันยรงค์500 คะแนนค่ะ อันดับ2ว่าที่ร้อยตรีนิรุตบุญฉิม500 คะแนนค่ะ
ถ่ายไว้อยู่ ถ่ายไว้อยู่ กำลังต่อ
และอันดับ3คุณณัฐพลเกรียงศรี500 คะแนนเช่นกันค่ะ
<laughs> เอาทั้งแท่นเลย
เชิญนักกีฬาบนแท่นถ่ายภาพร่วมกันครับ ขึ้นบนแท่น ตามลำดับเลยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ500 คะแนนเต็มหมดเลยนะคะ สมบูรณ์แบบมากๆเลย
ครับต้องขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาด้วยครับ
แล้วก็ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ
เรียบร้อยครับ ต่อไปเป็นรายการที่ 11 ครับ ปืนสั้นชาวบ้าน 10 เมตร ออโต้มือทั่วไปนะครับ มี 3 รางวัล ชนะเลิศคุณอาริฟสารอเอง 500 คะแนนครับ อันดับ 2 คุณสุภกรประโยชน์อุดม 500 คะแนนครับ และอันดับ 3 คุณธนัชชาที่พัก 500 คะแนนครับ นะครับ 500 คะแนนเต็มทั้ง 3 ท่านนะครับ เรียนเชิญบนแท่นเลยนะครับ ถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกครับ
มีสุภาพสตรีหนึ่งท่านด้วยนะคะ
นะครับรายการนี้เป็นรายการปืนสั้นชาวบ้านนะครับ 10 เมตร ออโต้มือทั่วไปนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ
เรียบร้อยนะครับต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกท่านครับ
ต่อไปรายการที่ 12 ปืนสั้นชาวบ้าน 10 เมตร